ทำความรู้จักอีฟกาญจนาสถาวรนะครับอดีตประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ กำลังเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับหลังวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาอีฟกาญจนาสถาวรได้ขึ้นนั่งโต๊ะแถลงร่วมกับกันจอมพลังเพื่อชี้แจงประเด็นต่างๆที่ถูกตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้โดยเฉพาะโครงสร้างองค์กรบทบาทของบุคลากรและการใช้งบประมาณบริจาคของมูลนิธิอีฟมีชื่อจริงว่ากาญจนาสถาวรเป็นชาวจังหวัดชลบุรีจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนชนกัญญานุกูลนะฮะจากนั้นสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ABAC เคยเข้าร่วมกิจกรรมภาคประชาชนในอดีตนะครับเช่นโครงการยุวชนประชาธิปไตยรุ่นที่ 1 ปี 2553 จังหวัดชลบุรีและในปี 2566 สำหรับเส้นทางการทำงานของอีฟเคยอยู่ในวงการนางงามโดยเธอเป็นผู้จัดการกองประกวด Miss Universe Thailand จังหวัดพระนครศรีอยุธยานอกจากนี้นะฮะอีฟยังเป็นหนึ่งในทีมงานผู้ช่วยของกันจอมพลังที่ภาพเคยลงพื้นที่ร่วมทำงานจิตอาสากับกันจอมพลังหลายครั้งนะฮะเธอมีบทบาทในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนหลายเคสและเคยพาผู้เสียหายนะครับไปรายการโหนกระแสเมื่อเดือนมกราคม 2568 ก่อนที่จะได้รับตำแหน่งประธานมูลนิธิ มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้นะครับเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรที่จดทะเบียนเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนโดยในวันแถลงข่าว 24 ตุลาคม 2568 กันจอมพลังและอีฟกาญจนาได้ร่วมกันชี้แจงถึงข้อสงสัยต่างๆนะครับเช่นโครงสร้างองค์กรรายรับรายจ่ายและบทบาทของบุคคลที่อยู่ในมูลนิธิจุดที่ถูกจับตามองนะครับนั่นก็คือแม้คนทั่วไปจะรู้จักชื่อกันจอมพลังเป็นตัวแทนมูลนิธิแต่ในทะเบียนรายการจดทะเบียนจริงกลับปรากฏว่ากาญจนาสถาวรดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิซึ่งสร้างการตั้งคำถามในสังคมถึงความชัดเจนของโครงสร้างองค์กรอีฟกาญจนานะครับเผยว่าเธออยู่เบื้องหลังการทำงานตั้งแต่ต้นไม่ได้โชว์ตัวมากเพราะการทำงานจิตอาสาคือสิ่งที่อยากทำสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับสร้างความสนใจในเรื่องความโปร่งใสขององค์กรและทำให้ผู้บริจาคและสาธารณชนตั้งคำถามว่ามูลนิธิดำเนินการตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่และพี่นิว AI มีความเห็นว่ายังไงครับ
เรื่องมันเริ่มจากที่มีคนสงสัยว่าทำไมอีฟกาญจนาถึงไม่บอกตั้งแต่แรกว่าเป็นประธานมูลนิธิ แล้วก็มีข้อบังคับของมูลนิธิที่บอกว่า ถ้ามูลนิธิเลิกกิจการทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าทำให้คนตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสในการใช้เงินบริจาคครับ และบางคนก็ไม่พอใจจนอยากขอเงินบริจาคคืนครับ บางคนอาจจะมองว่าการขอเงินคืนเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เพราะเหมือนกับการไม่รักษาสัจจะที่ให้ไว้ แต่บางคนก็อาจจะมองว่าการขอเงินคืนเป็นสิทธิที่พึงกระทำได้ เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะบริจาคให้มูลนิธิที่มีข้อคอหาเรื่องความไม่โปร่งใสครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับเราเจอกันใหม่ครับพี่นิว AI
ด้วยความยินดีครับ
และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงนะฮะก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับสวัสดีครับ